กำลังจะขึ้น
ใจเต้นปุ๊บตัวชาย
โทษ มาปุ๊บตัวชาอีกโทรบอกภรรยาแบบไม่ไหวแล้วคือกลับบ้านแล้วแบบว่าบอกกองเลยว่ายกกองคือมันหายใจไม่ได้ ต้องนอนคว่ำแล้วแบบค่อยๆหายใจจับมือภรรยาแบบ
อืมอืม
อย่าทิ้งกันนะอย่าทิ้งไปไหนนะคือแบบ
เออเออ
วันนั้นคือเหมือนเลยเห็นที่เขาบอกเห็นความตายมาผ่านหน้า ถามว่าเรามานั่งคุยตรงนี้ทำไมเฮ้ยเพราะมันช่วยชีวิตผมเรียกว่าช่วยชีวิตเลยนะทั้งสุขภาพทั้งสุขภาพจิตทั้งการดำเนินชีวิตสังคมและบุคลิก
เออเออ
ตอนแรกเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่โควิดเข้ามาใหม่ๆ
อืม
ตอนนั้นนะคือวงการบันเทิงมันก็ยังแบบไทยๆหยุดๆไทยๆหยุดๆพอโควิดเข้ามาตอนนั้นคือเราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้โรคอุบัตินี่มันคืออะไร
อืม
เราจะจัดการกับมันยังไงในขณะที่เราเองก็ยังถ่ายอยู่กับคนบนที30-40 คนคนเป็นร้อยก็มีถ่ายละครถ่ายหนังก็แล้วแต่
อืม
คราวนี้เวลาเรากลับมาบ้านเราก็มองลูกเราที่หลับอยู่ที่เตียงตัวเล็กๆน้อยๆพี่เตียงยังนอนอยู่กับเราเฮ้ยเราจะเอาอะไรมาติดลูกเราว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อืมอืม อืมอืม เออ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 
จนมันเป็นความกลัวสะสมจนมันทำให้เราเกิดอาการ เครียดมันเริ่มกลายเป็นเครียดลงกระเพาะนั่งรถกลับกรุงเทพจากที่ดีๆอยู่ดีพอหายใจปุ๊บมันหายใจไม่เข้าพี่
อืม
มันหายใจออกได้อย่างเดียวหายใจไม่ออกคราวนี้หงิกเลยคือแบบว่าชาไปทั้งตัวแบบแวะอนามัยที่แบบอยู่ใกล้ที่สุด
เออเออ เออเออ
นึกว่าจะตายแล้วอะไปหายใจแล้วคือแบบ
เออใจเต้นวูบอย่างเงี้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วแบบว่าตัวชาไปหมดไม่มีแรง คือมาจบที่ว่ามันกลายเป็น เขาเรียก acid reflux หรือว่ากรดไหลย้อนหรือ GERD เนี่ยมันอยู่ในตระกูลเดียวกันที่รุนแรงที่เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันแข็ง
อืม
มันชาแล้วมันมาเป็นแน่นหน้าอก
อ่า
มันอันตรายจริงแล้วคือมันถึงขั้นชีวิตได้ครับจนกระทั่งผู้ช่วยของผมคนหนึ่งเห็นอาการผมเป็นอยู่ประมาณ6-7 เดือนได้ที่แบบทรมานสุดๆจนผู้ช่วยของผมอีกคนหนึ่งก็แบบมาอยู่ด้วยกันมานานอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คือตามรายการพี่หนุ่มอยู่แล้ว
เออเออ
แล้วก็เป็นพี่หนุ่มเนี่ยพูดถึงตัวฮาชิตัว GRD ตัว URD ผมก็เลยแบบเอาสั่งเลยทันกว่า15
เออ ตัวนี้
นาที 20 นาทีนี่รู้เรื่องช่วยทำให้อาการมันลดลงคือแบบว่าจากที่แบบว่ากูจะตายกูจะตายกูจะตายอยู่เนี่ยกินไปปุ๊บ
อ่า
แบบโอ้โหลมออกแบบว่าช่วย
อืม
อ่าฮะ
ได้แบบทันควัน
ตัวนี้ปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเห็นบอกพัฒนาสูตรเป็น
ครับ
GRD Plus แล้ว
ใช่ครับ
ทำไมฮะ
ก็ต้องบอกว่า คีย์หลักสำคัญในการที่ทำให้กรดไหลย้อนเราดีขึ้นครับ
ครับ
หรือลมมันให้มันน้อยลงมากที่สุดครับพี่ชาคริตมันอยู่ที่ระบบย่อยเพราะอาหารที่เรากินเข้าไปถ้ามันอืดตกค้างในกระเพาะได้นาน
นะฮะ อืม
แก๊สหรือลมก็ยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยให้มันดียิ่งขึ้น
อืม อืม
เพื่อทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปมันไหลลงสู่ลำไส้เล็กให้เร็วที่สุด
ครับ
ยิ่งถ้ามันไหลลงเร็วที่สุดนะครับ การเกิดแก๊สหรือลมก็จะน้อยลง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะผมเลยมีการปรับสูตรครับนะฮะมีเอนไซม์ช่วยย่อยซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เป็นเอนไซม์จากพืชมีความปลอดภัยสูงสุดตัวนี้ได้รับความปลอดภัยนะครับจาก FDA นะครับสูงสุดเลยไม่ก่อให้เกิดโรคในมนุษย์และสัตว์หลักๆเลยนะครับพี่ชาคริตมันมีอยู่3 action อันที่1ครับระบายลมขับลมทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายตัวเพราะถ้าลมอยู่ในกระเพาะอยู่ในร่างกายเราเยอะเรายิ่งเครียดครับ
ครับ ครับ
ยิ่งท้องอืดครับ action ที่2ที่ชัดเจนนะครับก็คือช่วยย่อยครับเพราะฉะนั้นถ้ามันย่อยได้ดีครับอาหารก็จะตกค้างในกระเพาะได้น้อยลงต้นเหตุของลมก็จะเกิดน้อยลง
อืม ครับ
อันที่3ครับนี่คือ keyword หัวใจนะครับพี่ชาคริตมันช่วยกระตุ้นการหลั่งเยื่อเมือกมาเคลือบกระเพาะกระเพาะเราก็จะหายแสบร้อนนะครับแล้วป้องกันการเกิดโรคกระเพาะและรวมถึงโรคมะเร็งกระเพาะอาหารด้วยครับ
ห้อง โอเค
กินโชว์ให้ดูนี่
เออ
อืม
กินได้แล้วกินได้ตลอด
กินได้ตลอดครับ
ไม่มีจำเป็นที่ว่าเราจะต้องหยุดต้องอะไรเลย
ไม่ต้องนะฮะสูงสุดนะครับได้ 8-10 เม็ดต่อวันเลยครับต่อวันเลยครับปลอดภัยมากๆคนไข้ผมนะฮะปัจจุบันนะมีหลายหมื่นเคสที่ใช้นะครับ
ครับ ครับ ต่อวันเลย จริง นะฮะ ครับ ฮะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ฮะ
นะฮะตับไตดีแข็งแรงกว่าเดิมแต่ถ้าเขาเครียดเขาแพนิคกินอาหารไม่ได้ขาดสารอาหารนั่นนะครับทำให้ตับไตเขาแย่ลง
อืม
ซึ่งตอนนี้ที่อาการผมอะร่างกายผมเริ่มดีขึ้นแล้วคือในเรื่องของการแสบท้องหรือว่า
อืม
bloat ที่แบบพองแบบว่าเกิดขึ้นน้อยมาก
อืม
เราเองตอนเด็กๆก็เราก็ดื่มแล้วก็เที่ยวอะไรมา
อืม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 
ใช่ครับ
เยอะนะ
อืมตอนนี้ก็ดื่มแล้วตอนนี้ก็ดื่มบ้างแล้ว
ทุกวันนี้ก็ต้องมีสั่ง ก็ยังดื่มมาก็ยังมีสังสรรค์บ้าง
ใช่ครับ
คือเพราะฉะนั้นไออาการที่ท้องพองท้องป่องเนี่ยยังมีอยู่แน่นอน
ครับ
ผมก็จะพกติดตัวตลอดนะครับเอาไว้ช่วยคือรู้แล้ววันนี้ถ้าเกิดวันนี้จะหนัก
อืม อืม
กินก่อนแต่ว่าถ้าเกิดวันไหน ไม่ทันระวัง
เออ
จากเบาหนูก็จะเบาไปหนัก
เออ
กินตบท้ายได้หรือว่าจนไปถึงตัว
ใช่ครับ
URD ที่แบบว่าช่วยเคลือบก็คือ3มื้อด้วยกันหลักๆเคลือบไว้ก่อนเลย
อืม อืม
ครับ
ช่วงนั้นก็ถ่ายรายการอาหารที่ต้องไปต่างจังหวัด
ครับ
ลุยในช่วงที่ยังปิดโควิดอยู่ด้วย
ครับ
ผมก็ไม่รู้แหละผมก็ไปปุ๊บดูแลตัวเองก่อนเคลือบกระเพาะก่อนอะไรก่อนก็เอาอยู่ทำให้เรารู้สึกเราปลอดภัยและเรามั่นใจคือนอกจากที่เขาช่วยทำให้อาการมันลดลงแล้วค่อยๆบรรเทาจนมันหายเป็นปกติได้
ซัดเลย เออเออ อืม
มันทำให้เรารู้สึก ช่วยในเรื่องของจิตของเราว่า กูโอเค
เออจริงๆกระเพาะของเรามันมีม่วงมีเมือกมีฟิล์มอะไรปกป้องกันอยู่บ้างไหม
ลง มีครับเพราะน้ำย่อยมันคือกรดแก่ครับและหลายๆคนครับเข้าใจว่าน้ำย่อยคือตัวปัญหาอันนี้เข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยครับก็เลยไปมุ่งเน้นแต่การกินยาลดกรดซึ่งอันนี้ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เพราะน้ำย่อยคือของวิเศษ
ครับ ครับ ครับ
ย่อยอาหารทุกอย่างที่เรากินเข้าไปโดยเฉพาะโปรตีน
อ่า ครับ
นะครับแต่น้ำย่อยเราเนี่ยมันมีการหลั่งได้ปริมาณจำกัดในแต่ละวัน
อืม
2-3 ลิตรเท่านั้นเอง
ครับ
เพราะเนี่ยในแต่ละมื้อที่เรากินอาหารเนี่ยเราต้องการให้น้ำย่อยออกมาย่อยอาหารได้ดีที่สุดแต่การว่าเราเครียดมันหลั่งทั้งวันพอถึงมื้ออาหารจริงๆของเรานะฮะ
อืม
น้ำย่อยมันหลั่งออกมาได้น้อยมันก็เลยย่อยอาหารได้ไม่ดี
อืม
พอย่อยอาหารไม่ดีปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับพี่ชาคริต อาหารก็ตกค้างที่กระเพาะครับเกิดแก๊สเกิดลมนี่แหละครับคือต้นเหตุของการเกิด
อืม
ลมหรือกรดไหลย้อนดันขึ้นมา
เมื่อกี้นี้ให้โชว์ให้ดูไปก็คือ PRD ตัวนี้คือเป็นโปรไบโอติกฟันพี่เนี่ยต้องเปลี่ยนไปใส่ไอ้ตัวรากเทียมที่ฝังน็อตเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอเขากลัวว่าไอ้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นหนอง
อืม
เขาก็ให้พี่กินยามันจะไปฆ่าพวกเชื้อแบคทีเรีย
ใช่
อ๋อ
แต่บังเอิญว่ามันมีผลข้างเคียงมันจะไปฆ่าแบคทีเรียตรงนี้
อ่า
แล้วไปฆ่าแบคทีเรียที่อยู่ในท้องเราด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งหมายถึงแบคทีเรียตัวดี
ตัวดีตัวไม่ดีตัวเลวทุกอย่างในท้อง
อ่า อ๋อคือไปหมดเลยพี่
ไปหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหตาย
คือแม่งฆ่าหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย
อ่า
ใช่ครับ
สุดท้ายพี่กลายเป็นคนท้องเสีย
ท้องผูก
อ่าฮะ
ทั้งที่พี่เองเนี่ย ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
อืม
พี่ก็โทรหาคุณเอ็กซ์จำได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ทำได้ครับ
โทรหาคุณเอ็กซ์บอกว่าเอาเนี่ยมากินตัวเนี้ย
อ่า
PRD เนี่ย
ครับ
ก็ให้เติมตัวนี้เข้าไปพี่กินวันคืนละ2
ใช่ครับ
ซอง
อืม
กลับมาเป็นแท่งเหลืองอำไพอีกแล้ว
ครับ
สวยงาม
สวยงามอีกแล้ว
อืม
ครับ
แต่ใช้เวลาหน่อยนะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้กินวันสองวันนะ
ใช่ครับ
มันต้องกินอย่างน้อยเนี่ย2 สัปดาห์ขึ้นไป
ใช่ครับ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อย่างที่บอกถ้าเกิดพยายามที่จะหาวิธีดูแลตัวเองอยู่ก็บอกเลยว่าทางฮาชิเขาก็จัดไว้ให้แล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองจริงก็อย่างที่บอกวันนี้เรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่มันต้องมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นแหละ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าถามว่าเรามานั่งคุยตรงนี้ทำไมเฮ้ยเพราะมันช่วยชีวิต
เออ
ผมเรียกว่าช่วยชีวิตเลยนะ
ครับ
ไม่ได้ใช่ช่วยอาการนะช่วยชีวิตได้ทั้งสุขภาพทั้งสุขภาพจิตทั้งการดำเนินชีวิตสังคมและบุคลิกทุกอย่างมันช่วยได้หมดจริงๆเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกต่อจริงๆเพราะว่ามันช่วยผมมาแล้วช่วยพี่หนุ่มมาแล้วนะครับผมและอีกหลายๆคนผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ใช่ครับ
ใช่นะฮะผมเองเนี่ยก็ยืนยันนะว่าฮาชิเนี่ยดีมากๆผมเองเป็นพรีเซนเตอร์มา3 ปีซ้อนแล้วคือผมเองถ้าเกิดพี่ไม่มั่นใจพี่ไม่กล้าเป็นเหมือนกัน
จริง
ครับ
พี่ก็กลัว
ใช่ครับ
นะฮะ
GRD ยอดขายอันดับ1 5 ปีซ้อนครองตลาดกรดไหลย้อนเมืองไทยด้วยยอดขายมากกว่า 1 ล้านกล่อง